นี่มาอีกแล้วครับ
เซียนเบ็ดพี่น้อง พี่น้องพ่อปอมสิลาบปลาดุกสู่พี่น้องกินมันครับ
เขาก็สิเขานี่ครับ ได้สมบูรณ์กัน
ตา
น่าน ทั้งพี่น้องเขาเอิ่นว่าเผ็ดนี่พี่น้องแต่ว่ามันก้อย
ไล่แตกปากปาก
ผมสังเกตบ้างครับ มันนะบ่ นี่ครับ
ได้ไหมพ่อ พ่อปอมผมสวัสดีครับพี่สุใจสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
นี่มาอีกแล้วครับ
เซียนเบ็ดพี่น้อง
พวกมันเด็กตะปะกอก็ไปเขียงดิ
ต้มกับต้มแล้ว ป่นกับป่นแล้ว ปิ้งกับปิ้งแล้ว วันนี้ครับพี่น้องพ่อปอมสิลาบปลาดุกสู่พี่น้องกินมันครับ
ปลาดุกนี่มัน ส่วนมากสิเป็นลาบหลายที่สุดที่จึงแซ่บที่ปลาดุก
ลาบปลาดุกเอ้ยปลาดุกหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่นปลาดุกเลี้ยงนะ
ปลาดุกหน้า
ครับ
หาลังหม่องกับสีเหลืองเด้อ
ครับผม
หาลังหม่องกับสีดำนี่สีพี่น้อง ตอนนี้พอปอมว่าสีลาบ
ลาบปลาดุกใส่ ก้านกล้วย
ก้านกล้วยครับ
ใส่บักเขือขื่น
เพียคืนแล้วก็ อันนี้สิกินกับสดๆเลยพี่น้อง
อันนี้ เกี๊ยมแก้มแก้ม
อันนี้แซ่บๆแล้วก็หั่นพริกใส่
ครับ
แล้วก็เครื่องเทศเฮาก็สิมี คือเก่าพี่น้อง นี่สี่สหาย
แต่ว่าบักเขือขื่นนี่เฮาสิไปเผาก่อนมาพ่อ
ต้องเผาด้วยครับเพิ่น
ครับ
เนี่ยตัวแสบแล้วนี่ ไอ้ตัวยุ่งแล้วเนี่ยหมอ ปกติแล้ว คันได้มือโผล่แหล่คัก
อืมครับ
<coughs> พาออกมาปุ๊บนี่กันทางในออกแหล่ๆน่ะ
ครับ
มา คือเฮ็ดสมผู้น้อยก็ได้กันเป็นแบบนั้น
นี่พี่น้อง
แต่ซุมื้อบักเขียขึ้นกลายพันธุ์ครับผม มันก็คล้ายว่าพื้นคอย
ครับ
ก็บ่เป็นหยังก็ใส่ได้คือเก่า แต่เฮาบ่ได้ใส่หลายเด้ครับใส่แบบว่า ให้พอประมาณคือเฮาก็เบิ่งเคียงปรุงแล้ว มันสิสมบูรณ์กันพอดี
ครับ
นี่ครับนี่เราจะไปเผาเลยครับ
ไป พ่อปอมมาไปใส่เตาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พี่สุดใจก็สิ
ผมก็สิ หั่นพริกหั่นเครื่องเทศถ่าพ่อปอม
เตรียมเครื่องไว้
ว่าใส่เบ็ดนั่น ใส่เบ็ดเขาเจ้าใส่เบ็ดข้างคืนเลยดิยามเช้าจังกู้เบ็ดเด้นอนอยู่ตรงหมดเด้ เบิ่งรถของไปของมันรถเต็มเขาล้อแล้ว พวกปลาดุกปลาหยังนี่ หลายครับ หวกก็บ่มีดอกผมเลยไปเพียมาสอนอยู่บ้านเสียเพีย คนละเทียบละเดียนกันมาหาสอนหวกใส่เบ็ดนี่ อันนี้เขาได้ทีแนวเด้ครับบัดนี้มา การกล้วยเขามาได้บัดนี้ ครับเขีย นั่นแหละครับ การกล้วยเขาก็สิเขาเขียเขาก็สิเขานี่ครับ คือตัวประกอบมาเลยครับ นี่เขามาหากันแล้ว ตัวแสบเลยครับนี่เขาเรียกว่าก้านกล้วยครับพี่น้องเนี่ย
ก้านกล้วยครับก้านกล้วย ใส่หลายๆเด้อ
<laughs> ผมไม่ใส่หลายดิผมใส่ให้มันสมบูรณ์กันเด้ กับปลากับยังนี่กันใส่หลายๆเลย
มัน
ก็เป็นไปเนาะไหมดิ
สิเป็นลาบก้านกล้วยวะ
แหย่ไปดิบัดนี้
ครับ
นี่เนาะเขาใส่ว่าให้มันได้สมบูรณ์กัน
นี่พี่น้อง ฝักเรียบร้อยแล้วเด้บัดนี้
ได้การอะไรดีครับ เอาจะใส่หม้อได้ครับบัดนี้ เต็กทะ
ใส่กระตะกระตะกระตะ
นั่น
ล้วนดิพี่น้อง
มันสุกจะกันเด้อครับบัด ชิมทันเลยเด้อ
<laughs> ย่านจะบอกซิม
ชิมทันเลยชิมทันเลย
อู้
หัวก็สิจี้ก็ได้หรอกจี้ให้จัดแจวซะ จัดแจวสิกินให้บ่
ล้วนสุกๆนี่มี บักเขือคืนน้ำเนาะพอเนาะ
มีตัว
กับการกล้วยเนาะ
แม่น
ครับใส่เพราะว่ามัน ถ้ามีแต่ตอนไหลมันก็เป็นยังไงดอก
แม่นเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็ใส่จังซี่ล่ะ
ครับ
มันจึงได้เนื้อได้หนังจึงได้นุ่มดี
ยังนุ่มจึง
บ่ใส่ก็เป็นแค่แหงเขาเจ้าว่า ครับเพิ่นพาเฮ็ดกินแล้ววะเขาจึงรู้จัก
ครับ
ได้เวลาเด้ครับบาดนี้
ปรุงครับบัดนี้
เอากระเสียดกับข้าวกับน้ำกินนั่นตัว ปรุงครับปรุง บ่มันปรุงเด้อปรุง โอ้ย ตอนนี้ก็ยำนี่
เฮ้ย ตอนนี้เดี๋ยวหน่อยดิ
นี่คือหอม
<laughs> หอมหน่อยหอมหลาย
หอมหลายๆรสเอามันตัวมาแจ่มเปียดปุ่นน่ะ
คนละหอม
ที่ <laughs> อันนี้คือพริกเด้อบัดนี้ พริกครับพริก
พริกนี่เป็นตะเพ็ดอยู่หรอกพี่น้องเบิ่งสีแล้ว
เอ็ดอย่างตัวนั้น ช่วยตอนนี้กับเผ็ดนี่ละบาด
ปรุงบัดนี้เฮา
อ่ะ กรูดมะนาว
หนึ่ง สอง
สอง ผู้ใดมักสมหลายก็กินมะขามกับบ่เด้อ
สาม
หยุด
พอ
การแสดงซะก่อน บ่ไหวแล้ว นี่คือเกลือ บะระบือใส่อีกหน่อย ใส่หลายอะไรสิเข้ม แล้วก็ใส่เข้มไปแล้วหรอวะเอาว่ามันใส่จาง อันนี้ก็คือ ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง เฮ็ดลาบก็ต้องมีข้าวคั่วบ่ซั่นเฮ็ดจังไดมันก็บ่นัว
ท่านบ่มีข้าวคั่ว
แม่น
เฮ็ดหน้า
เฮ็ดนาจะแพงกาเฮ็ดลาบปลาจะแพงข้าวคั่ว
เข้ากันคัก
เฮ็ดจังไดก็บ่นัวคันเฮาแพงข้าวคั่ว
นี่บักเผ็ดพ่อ
เผ็ดก็มีอีก
นี่บักเผ็ด โอ้
ทั้งพี่น้องเขาเอิ้นว่าเผ็ดนี่พี่น้องสปป.ลาว
บักเผ็ด ลาวก็เอิ้นเผ็ดด้วยกันนะวะ
เพิ่นเอิ้นบักเผ็ดเพิ่นเอิ้นบักพริกแต่ว่าเพิ่นเอิ้นถือกว่าเฮาสังเกตเบิ่ง
แม่น
บ้านเฮาว่าเอิ้นบักพริก
ใ
บ้านเขาเจ้าเอิ้นบักเผ็ดนี่ถือคักๆเลย
ส่หลายเสียบหลายได้บัดนี้
เออคือ โมโนโหได้ครับนี่
เอาใส่
คันบ่มีตัวนี้นี่ แม่นอยู่จังหวัดสารคามก็สิได้เข้าไปเอาครับ
อายิโนโมโตะ
นี่แหละตัวเขาแซ่บครับพี่น้องคิดที่ไหนก็แซ่บใส่ตัวนี้
ขอบคุณบริษัทอายิโนโมโตะครับที่มอบให้กระสอบที่2ก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ
แม่นครับ
ฝากถึงไอ้สุริยาในเด้อ
แซ่บกับนัวของเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ บ่ใส่ตัวนี้มันก็บ่แซ่บบ่นัว ก็คนทั้งร้อยผมก็เบิ่งแล้วว่า100คนนี่สิบ่กินอยู่ประมาณอยู่
หมดเอาไปล่างนะ
2-3 คนนี่ล่ะ
ครับสองวันสองวันนั่นกินเขา
<laughs> ซิมได้ที่บาท
นี่
หอมห้วยเลยเนาะ
นี่คือ ลาบเด้ครับบ่มันก้อย หอมเตี่ยเลยป้า
ซิมซิมพอซิมซิม
ซิมอยู่แล้ว นี่โหนบวงใหญ่ล่ะ
ปวดโพ่บักมู่บักแตง ใครอยู่บ่ตักไหลใครอยู่
เอาสำนี้ละ หวย
เป็นไดพ่อ
ก็มดคู่จีแตงจังละครับแซ่บมาเนาะ
จักเดียวพ่อจักเดียวจักเดียว
สีไปเลยครับผม
จัดเข้าไปเฮาวันนี้ผักโรยเข้าไป มาทางนี้เฮาก็สิ สจ
ครับผม
พี่สจคือเก่าพี่น้อง
เอาอีกเลย เมื่อนี้เปลี่ยนจากมะละหมักฮุงเป็น
ตำหมักแตง
ตำหมักแตงพี่น้อง ตอนเพิ่นปวดหัวเพิ่น
เพิ่นอยากกินตำแตง
ปวดหัวเมื่อเก่าเพิ่นอยากกิน ตำแตง
สิบ่พ่อน้ำยาติคือจังได๋ก็บ่ฮู้จัก สิแม่นอีหลี
ขาดน้ำยา
ขาดน้ำยา
เป็นจังไดดอกเป็นวินวินเวียนเวียนดอกเนาะพอเนาะ
แม่น
ใส่มะเขือคืนเด้อพี่น้อง
ยำปึดๆดีเลย
ว้าเดือดคือกากครับแต่ว่า
นี่ล่ะพ่อมื้อแลงเฮาสิได้เล่นสายฝน
เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเอาการในแถวเลยเห็นไหม
เขือคืนนี่ใส่ทั้งในเด้อพี่น้อง เวลาเราใส่นี่มันสิ
แม่นเจ้าออก
อันนี้ก็ให้ใส่ถึงในดีครับนี่
บ่ได้
<laughs> ไปเกิดได้ท้องเป็นได้พ่อ
ก็ดอกน้ำคางปากติดเลยน้ำมันนั่นแล้ว
<laughs>
โอเค
ไป เพราะฉะนั้นเขาเอิ้นว่ากันตำผสมเนี่ยเขาจะบ่เอิ้นตำผสมเด้
ตำบักยัง
ตำมะแกง
ตำบักแตง
ครับตำ
<laughs> ตำบักแตงอยู่บัดใดก็ยังว่าตำบักสมเนาะคนเนาะโอ้ตำส้มบัดว่า
ครับพี่น้องอาปูของเฮา
ถึงบ่พี่
ยัง
ถึงบ่
พี่ขวดนึงอ่ะ
สิได้บิดขวดใส่พุ่นล่ะ
ยันได้ต้มขวดใส่ อดใจเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกขีบปลาทู
ปลาแดกปลาทู
เดี๋ยวจังซิม ใส่ไปเลย ว้า เบิดพอดี
เยี่ยงกันเดียว
อายิโน
อายิโนโมโต
นี่ครับน้ำกระเทียมดองซอยเพิ่น
พี่น้องเพิ่นว่าห่วยกระเทือนให้คือบ่กินกับข้าวรวด เฮ้ยกินได้ก็สิกินอยู่นั่นแหล้ว
อ่ะตอนนี้เฮา ไปครับพี่น้อง
หัวมวนกันคือดอกบ่ได้ว่ามาก็บ่ได้เครียดปวดสักหยังดอกพี่น้อง
มวนกบ
บ่เป็นหยัง
โอ้แต่เสีย
กันสิ
น้ำลายแตกปากปาก โอ้ซิมนะพี่ซิมซิมซิม เป็นได
เสียบทุกคน
หาแนวกินเขาได้ไป
คันแดดๆมันเป็นรวด
ไป
ก็คือก็มันก็นี่ล่ะคันแดดๆ
ลุยเฮาบัดนี้พ่อเฮา
เอาลุย
พ่ออาหารว่างครับ
อาหารว่างนี่นี่เดี๋ยวกระซ้อว่าง
จากพ่อปอมรังสรรค์เมนูยังคักให้แล้ว
ลาบปลาดุกหน้าเลยพี่น้องเด้อ ดีจากหน้าอีหลีนี่เด้ใส่อยู่ให้หน้าเพิ่น
ใส่เกียบ ใส่เยอะไฮหน้าอี
อยู่ให้หน้าอีหลีเด้นี่ บ่ได้เอาอยู่หนองเลยนี่
บ่
เอาไก่หน้ามาให้โหเอาเด้เสียวไก่บ้านเนาะ
เนี่ยนี่ปลาดุกหน้าอีหลีนี่
ปลาดุกหน้านี่
ปลาดุกหน้านี่ นี่ก็ตำบักแตงครับนี่ อุ้ยสักลงสักเลย อย่าให้เด้อพ่อปอมเด้อ เสียบหลาย
มีแต่แนวซอยกันนี่นั่นนะมีแต่ตัวแสบทั้งนั้นนี่นะ
อ่ะพี่น้องบัดนี้
เอ้า
แตงหม่องหานังกินข้าวกินน้ำกันแล้วครับผม
กินตับหุ้งก้อนหลกวางนี่ก็ได้
สอนเลยเด้อพ่อสอนเลยเด้อลุยเลย
จะส่วนแล้วเนาะ
นี่
อย่า <laughs> อายุมันเด้อห้ามมาหยาดกันเด้อ <laughs> นี่
ขอโทษนะครับนั่งด้วย
ขอโทษและขอบคุณ
ขอโทษและขอบคุณครับ โอ้อยากกินนี่อะไรมากิน
กินหมดนี่พาน้องไปเรียนวัด
รสจัดรสจัดดี
ลาบปลาดุกอะสอนเลยเด้อ
เห็นแต่เป็นพอยุ่นนะ กินดีดีกินตำบักสมอย่างคนไหนมันกินตำบักหุ่งดีแต่ตอนนี้
แยกสิ่งกัน มันมาลิ้นฟ้า
ตำกันไป
กรอบอีหลีครับ ลิ้นฟ้าที่นี่บ่ต้องจี้บ่ต้องต้มเลย
แต่ว่ามันบ่ขมดีกว่าเนาะ
มัน
พอดีพอดี
ไม่ได้กินนะ
ก็พี่น้องสิว่าคือผมบ่ ผมเคยปลูกก้อนเพิ่นเด้ ปีมันเป็นหน่วยปีแรกมันสิหน่วยใหญ่ ตรงว่าปีสองสิรีดลงเนี่ย มาลิ้นฟ้าเนี่ย ผมสังเกตเบิ่งครับ
เด็กพี่น้องมึงเลยบ่
นี่ครับ
หน่อยเถอะหน่อยปวดเว้ย
ลิ้นฟ้า
สดไหมเนี่ย
พี่อยาก
ลุงไล่กินอยากเลย
มันจึงแม่น <laughs> อาจารย์ลงรถ
ได้ไหมวะ นี่ มันจังกินน้ำกันพร้อมกันทีเดียวเนาะ มือเดี๋ยวเนาะ
สดกันไป
จะกินเขาคำนี้ได้พี่น้องเด้อ นี่กินเท่าไหร่
ด้วยจึงเขาได้กินตำหุ้งกัน
ครับ
ปกติแล้ว เขาเจ้ากินตำหุ้งกันยิ่งเขาเด้อ คือประจำหน้าจ้างแบบ มืดแต่ละเก้า60พบคนหลายเนาะกินตำหุ้งเล่นกันดิ
หูดแล้วป่ะหูด น้ำดินี่หูดละไกลเด้อ
พักโดนตัวนี่
เออ
โอ้ยพักขา
บู๊ยหูดข้างๆหูดไหมนี่
เอาไปจะไปหูดสูงตัวเนาะ
น่อ ม้วนว่าม้วนม้วน
พูดละพูดรถปั่นน้ำตัวเนาะ
นี่ไหมตุ้ยนี่ไหม นี่หมุนจัง คนกินบ่เป็นไม่ได้แบบ พอจะกินเสียบ ใส่นี่ดอกพี่น้อง
หอม
หอมไปเบิดบาท
นึกว่าหอมละออดิหอมผาดิ <laughs> หอมชะอม แต่เผ็ดนิดหน่อยมันเศร้ากินดิ ผู้ใหญ่เผ็ดตัวเองกินลำนาแต่เพื่อดิ
เนี่ยเด็กๆหน่อยมันจะความ
คิดเบิ้งเลยหน่อยจะควงกับผู้ใหญ่ นี่แหละครับพี่น้อง อย่างนั้น อันอีสานบ้านเฮากับมีนะอยู่ในกินสิแหละครับ เพราะว่ากับมี ตำแตงตำทั่วตำบักฮุ้งหรือว่าลาบปลาอะไรอย่างผักนั่งหางหยาเฮาหมู่นี่ก็ ล้วนแต่เฮาบ่ได้ซื้อหรอกครับ
ครับ
เฮาก็ปลูกไว้น้ำ สวนน้ำหยังสิล่ะครับยามนั่นเฮาก็เด็ดอยู่เด็ดกิน มาเด้อครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เพราะว่าผู้นั้นผู้นี้ล่ะครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าทางพี่น้องเฮาสปป.ลาวเฮาก็ได้มา มีข้าวกินน้ำน้ำกันครับมื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้กินข้าวเจ้าของหยังดอก กินข้าวเหนียวซะก่อน มื้อเจ้านึงก็กินข้าวเจ้าคือกันนั่นล่ะ เอิ้นหมดทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล
ทั่วโลกแล้วบ่เนาะ
ลูกหลานเราทั่วโลกแล้วครับ
ครับผม
มาเด้อแน่เลยหลานมากินข้าวกินน้ำน้ำพอเด้อบัดนี้ เบียนเด้อเบียน มาเด้อมาเด้อบัดนี้ นี่ยังก็อยู่กับกินนี่สิล่ะเฮาก็ได้ นำเข้าไป
พี่อนุวัฒน์เพิ่นก็กำลังกลับมาเลยเด้อ
เออ
มาแล้วบ่
ไอ้นวัดเด้อบัดนี้มากินข้าวกินน้ำกันเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาอยู่เด้
โอ้ย
แต่ว่าเรื่องน้ำยาเฮาเด้เฮาต้องเรียนมักเริ่มมักกันเด้ <laughs> บ่ทันเด้
หัวได้หัวเนาะ
เราว่าเรามักทำพักน้ำยาไปทาเลยเด้อเราว่า
มักหลายว่าซั่นมักบ่ปลอม
เฮาไปอุดหนุนร้านเพิ่นก็คือหยังนี่ <laughs> ไปซื้อแต่ละขวดแค่นี้มาซื้อแต่ละลังสองลังพุ่นน่ะ ไม่กินกับ ร้านพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เคยให้หมู่ให้พวกเพิ่นนั่นเอาน้ำมันน้ำยามา ให้อยู่ดอกของอนุวัฒน์เฮาล่ะ ถึงไอ้หมีตัวนึงเฮาได้ย่างกินตัวหมีแม่อุ้ยหมู
หมู
เออหมู นี่ล่ะของอนุวัฒน์
ทำพอดามแล้วเพิ่นว่าโอ้ยสะอ่อนว่าซั่น
เฮานี่ล่ะครับ
ครับพี่น้องบ่ว่าผู้เรียนหรอกครับมีโอกาสผ่านมา
ครับ
บอกเนาะ
แม่นครับผม เฮาเกิดมาจากนี่เฮาเป็นคนคือกันเด้ บ่สิว่าหนึ่งว่านี่กันเห็นก็เอื้อนกันกินข้าวกินน้ำตักทายกัน
ครับ
ว่าคนคือกันก็อยากกินคือกันกันได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วไปไสก็บ่มีเรื่องมีราวผิดกันดอก
แต่ว่าแนวกินนี่ ให้ร่วมจังหวะเนาะสบจังหวะเนาะกินอะไรมีอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเพราะว่า ลางเที่ยคล้ายๆว่าเฮาหาเนาะ ลางเที่ยมันก็ได้ ลางเที่ยก็บ่ได้แต่ว่าส่วนมากก็พอได้อยู่ได้กินนี่ดอกมันไปหาก็ได้
ครับผม
ก็บ่ถือว่าสิว่าบ่ได้ดอก
อ๋อกินของพ่อปอมนะครับผม
ขาออก
สวงวะเนี่ยสิ
กินข้าวนะ น้ำบ่เคยได้กินจักเที่ยคือมณฑลมาล่ะมณฑลไม่กินข้าวเด้อ
ใส่เข้าไปปะ
ไม่เคยได้กินน้ำสักทีเลยพ่อกินแต่โซดาปะนะวะ โอ้ยวันนี้ก็บอกใจหัวนี่เนาะ อุดไม
มี่ มึงเตียงเดียงอีหลีเห็นไหม
หยดหยดหยด
<laughs> โอ้ โอ้
เอาแนวห้องไว้เนี่ยมันสิกลัวหมดนี่
โอ้ โอ้จำกับจำคักจำเนี่ยจำจนเตียงเดียงวะเนี่ย
แต่กำขาเตียงไว้
<laughs>
กินข้าวนั่นเลยอยู่
พอเขาได้จำเนี่ยแต่เขากินหนอมาเนี่ยเขาจะตักกินซื้อ
แม่น
เฮ้ย ความ เป็นความสามารถพิเศษได้อพี่น้องเด้ออย่าหลอกเล่นแบบเด้อ อาจสิค้ำอาจสิตาเรียกบ่ข้างก็ได้
น้ำตาเลีย ทำพอดาม
โอ้จัง ช่วงนี้เลยพี่ปวดหัวไหม
แม่น
แก่แดดเนาะปวดหัวเนาะ
นี่ครับ
ติ้ว
ผักแมงซองนี่ เขาเป็นคนปลูก
ครับ
งามงามเนาะ
เราซื้อมาต้นจักบาทบ่
ประมาณ50-60 บาทแล้วป่ะ ต้นเบี้ยต้นเบี้ย
แล้วผมปลูกอยู่บ้านว่าถ้าเป็นยอดไปได้เฮ้ยเด็ดกินก็ตายมันว่ามักดินมันเหนียวแต่ว่าเฮ้ยจังได
บ่หรอกคนเด็ดดูหวน
บ่ดิ
มันกำลังสิแย่กับไปเด็ดมันเนาะ
บ่ให้มันหายใจเลย
แม่น ใบเบิดเนาะ
อยู่นี่เด็ดจนหมดคือเก่าแต่หลายกว่าเก่าเด้อล่ะมันอยู่กับดินคิดว่าแม่นอยู่ดอก
เอาดินกระดินซะล่ะ อ้าว
ต้นมักดินทรายปะ โอ้ อีกันแท้นั่นก็ใส่บ่ได้รถบ่เผ็ดก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
นี่บ่ตัวผ้า
แม่นแม่นแม่น
มันบ่ขม
ไอ้ตัวยุ่งนี่ละ
แต่ว่ามันสิเผ็ด หาลังต้นนี่ขมกินไว้ได้บ่
แม่นอยู่ ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปบ่นี่คำนี้ไหม โอ้เผ็ดเตียนนะเผ็ดตา
เผ็ดเผ็ดน้ำกัน
พี่ทวี พี่ทวีฝากมาเอาไก่เด้อพี่ทวี
เออ
มันสิออกมาอีก3-4ชุดแล้วเด้อ
โทรว่าจะเคลียร์ไป มันสิได้โทรไปบอกบ่เนาะเนาะ เพิ่นก็ยากงานเนาะ ว่าล่ะ
บางมาเอาเด้อ
เลยพี่ทวีมาเรียกเอา
อยากได้ตัวใด
งั้นต้มกินเหมือนรสชนแซ่บทุกมื้อนี่เนี่ย
ผมรู้ตนไก่แม้รสส้นมันดูโพด เอาไปเพาะพันธุ์เอา
ให้แล้วแต่ละคนบัดนี้
โอ้ ใส่ซื้อไหมซะเป็นหยัง
ว่า
ใส่ซื้อบักเผ็ดซะเป็นหยัง
เนาะ โอ้ยอมยอมเลย แต่ว่าก็ดีเด้ไล่เลือดไล่ลมดีสมุนไพรเนาะ
ก็ตัวนี้เนี่ย สมัยสมัยคันว่ามันเขาเจ้าตอดมาจริงบ่ให้กินหน่วยเด้ บ่คือสมัยก่อนเด้
เอาแล้ว ตัวโหน่จะโรงเรียนพี่น้อง ช่วงนี้บ่เห็นตัวโหน่พี่น้อง
ตะกี้พ่อแม่เพิ่นเป็นหมักดินฟ้าเขาเจ้า มันบ่ได้เป็นสิเนาะแต่มันก็หน่วยใหญ่กว่ากันหลายแถว ที่นี่บักรุ่นฝ่ามือมันยาวเด้บาด
ที่มันขึ้นธรรมชาติบ่ครับ
เออแม่น แต่มันสิบ่หน่วยแดง มันจะว่าหน่วยเขียวๆเพี้ยก็เลยมาคาบเพี้ย
งัวเป็ดปานนี้ก็ยังกินเนาะเอาโอ้
แม่น บ่ว่าแต่เฮาน่ะพ่อแม่กินกับพากันเป็นจังซี่น่ะน้ำตาแตกน้ำตาย้อยซื่อว่าหังมักนั่นน่ะคนมันเป็นจังได๋ซั่น
หยุดมันหยุดไปเลย
แม่น ป๊าดว่า นี่เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เฮาสิไปยังไดจังไดกะ จังหวัดจังหวัดกันอีกทีหนึงเด้อครับก็สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ